เข้าป่ามาก็มีแต่ยุงถ้าจอบมากัดเนาะจ้า จะมันอยากกัดคักอยากกัดแน่ มื้อนี้ยายทองบ่ได้เข้าสวนนะจ้า เข้าป่า เข้าป่ามาหาเห็ดก่อนจ้า มื้อนี้จ้า เพื่อนๆ หาเห็ด มื้อนี้บ่มีผักเก็บจ้า มื้อนี้งดเก็บผักจักมื้อก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อใดก็เก็บผักซุมื้อซุมื้อหลาย ให้มันพักผ่อนแหน่ ผักก็ได้ ป่ง ป่งนำก็สิบ่ทันแหมจ้า เก็บอันเห็ดเพื่อนๆ ย่างมาดูจ้า ย่างมาดู กำลังออก มึงดูจ้า แล้วมึงดูดู นี่ไข่เห็ดเด้อนี่จ้า ไข่เห็ด ไข่เห็ด นี่ นี่ นี่ไข่เห็ดจ้า ไข่เห็ด ไข่เห็ดอยู่ในดิน ดูจ้า กำลังโผล่กำลังออก นี่กำลังโผล่กำลังออก เพื่อนเอ้ย มันสมพอมันฮ้อน มันเอา มันเอา เอาจ้า บ้านยายทอง ฮ้อนเอาคักแน่จ้า นี่ ไข่เห็ดยายทองคาดว่ามันจะเป็นเห็ดละโงกไหมจ้า ยายทองคาดว่ามันจะเป็นเห็ดละโงก เพราะว่ามันไข่ใหญ่ไข่ขาวเนาะจ้าเนาะ แต่ว่ายายทองสิให้มันบาน สิให้มันออกดอกตุ้มๆ ก่อน ยายทองค่อยสิมาเก็บเอาจ้า เอามันไว้นี่ก่อน เพราะว่ามันบ่ได้ไปไสเนาะจ้า บ่ได้มาจอบมันนี่ยากเด้อเพื่อนๆ อันนี้มันอยู่ในสวนยายทอง มันเกิดอยู่ในสวนยายทองเองจ้า มันบ่ได้เกิดอยู่หม่องอื่น มันเกิดอยู่ในสวนยายทอง คือสิบ่มีผู้ใดมาเห็นดอกเนาะจ้าเนาะ กำลังโผล่ดินขึ้นมาเพื่อนๆ เอาดินแปะๆ ไว้จักหน่อยก่อน กำลังโผล่ดินขึ้นมาจ้า ดูจ้า คือสิดอกใหญ่ ยายทองว่ามันสิดอกใหญ่อยู่จ้า เพราะว่าไข่ใหญ่ๆ ขาวๆ โอ้ย เข้าป่ามาก็เลย เข้าป่ามากะหมานเนาะจ้าเนาะ เข้าป่ามากะหมาน มื้อนี้สมความตั้งใจยายทองอยู่ดอกว่าบ่ไปเก็บผัก มาเก็บเห็ดก็ได้เห็ดเนาะจ้าเนาะ ยายทองขอย่างไปเบิ่งเห็ดหม่องอื่นก่อนเด้อจ้า หม่องนี้ยายทองสิเอาไว้ซะก่อนจ้า ยายทองสิเอาไว้ซะก่อน เอาหญ้าปกเขาไว้จักหน่อยจ้า เอาหญ้าปกเขาไว้จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ พอฝนตกมามื้อแลงมื้ออื่นก็สิบาน มื้ออื่นก็สิออกดอกจุ่มๆ พอดีจ้า มื้ออื่นก็สิออกดอกตุ่มๆ พอดี ยายทองค่อยสิมาเก็บเอาจ้า พุ้นน่ะ มันเคยออกจ้าเพื่อนๆ หม่องนี้มันเคยออกทุกปีเลยจ้า ปีนี้มันก็ออกเนาะจ้าเนาะ ยายทองว่ามันสิบ่ออก ยายทองบ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อเด้อจ้า หัวก็ย่างมาก็เลยพ้อเลยจ้า ดู ไข่ขาวๆ ไข่อ้วนๆ นะจ้าเนาะ ให้มันตูมก่อน ยายทองค่อยสิมาเก็บเอาจ้า